อันนี้ปิด ตัวอ้วนเลยฮะ โอ้โห เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาและท่านผู้ชมผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ พบกับตกปลากับจารย์หมายครับวันนี้ครับ วันนี้ก็วันหยุดเช่นเดิมครับไปตกปลากันที่บ่อทรายลุงบนฮะรัชโดผักไห่อยุธยาครับ มาถึงก็ หมาย1หมาย2หมาย3มีคนมาอยู่กันแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องมาอยู่ท้ายบ่อเลยนะฮะ จุดนี้นะครับไม่เคยมาเลยฮะไม่เคยมาอยู่เลย นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าผลงานวันนี้จะได้อย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณมากนะฮะ จะพยายามทำคลิปดีๆมาฝากกันครับ นะมาถึงผมก็รีบ เลยกางเบ็ดก่อนเลยฮะ ปักคัน ตั้งคันกางเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ปั้นเหยื่อ ครับเดี๋ยวเราไปปั้นเหยื่อกันก่อนครับ ครับสำหรับเหยื่อในวันนี้ฮะก็สูตรเดิมสูตรเดียวของผมนะครับ นะฮะละเอียดเนียนนุ่ม ค่อยๆพรมน้ำครับ นะฮะวันนี้มีตัวช่วยก็คือ สีเขียวมรกตครับมรกตลันจวนฮะวันนี้ใช้เป็นเบ็ดเบอร์8ครับนะฮะ เบ็ดขนาดไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับปานกลางนะฮะ ปั้นหุ้มไปเลยครับ เอาเม็ดโฟมใส่ไปเลย เดี๋ยวเขาก็ละลายหรือไม่เวลาปลามา ดูดไปดูดมา เม็ดโฟมก็ละลายออกมาครับแล้วเราก็จะฉีดมรกตลันจวนสัก3 ที ก็หอมครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปตีเหยื่อกันครับ เหยื่อก้อนแรก ไม้แรก จุดนี้นะครับนะยังไม่เคยมาลงเลยฮะ บ่อทรายธรรมชาติ ครับบ่อทรายลุงบนครับป่าธรรมชาติ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ผลงานอย่างไรบ้างเพราะว่าปลาก็ส่วนใหญ่ก็ที่เคยได้ก็ จะอยู่ด้านในนั่นฮะ ด้านนอกนี่ไม่เคยต้องบอกไม่เคยครับ ไม่เคยมาอยู่เลย อันนี้เป็นครั้งแรก แต่มาช้าก็ต้อง ตรงไหนลงได้ก็ต้องลงครับ ไม้แรกไปแล้วครับ ตรงนี้น้ำก็ไม่ลึกมาก นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันฮะ ลงเบ็ดไปแล้วครับ6 คันนะฮะ ผมก็จะเอากระดิ่งแขวนไว้หน่อยนะครับ เป็นสัญญาณ ให้รู้ว่าปลากินเวลาปลากินก็กระดิ่งก็จะกระเด้งขึ้นมาครับ นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันฮะ กินแล้วนี่ว่า มัวไปคุยแล้วทางนู้น ไหนอยู่ป่ะไม่รู้ น่าจะอยู่เดี๋ยวไปเอา สวิงก่อน ไปคุยอยู่หมายนู้น ทางนี้ปลากิน เดี๋ยว ดูทิศทางจะเข้าไปลงเอาตรงไหน อากาศร้อนร้อนมาก มานี้แล้ว คงจะต้องลงไปเอาทั้งนี้ จ้า ลุยครับ ลุยไปตัก ข้างล่าง ไม่เป็นยังไงตัว อ้าวมีเถียง อ้าว ไหน ยี่สกครับ เอา โอ้โหโอ้โห ประเดิมไว้ก่อน อันนี้ปิด ตัวอ้วนเลย โอ้โห เสร็จแล้วครับ ไซส์ก็ไม่ต่ำกว่า3 โล อ้วน แวดแวดไปแล้ว อันนั้นนั่นนั่นน่โอ้โหลากไปจนจะหมดสปูนนะ กินน้ำลึกๆใกล้ๆนี่เอง อย่ามากัดอัดตรงนี้ฮะ มัวไปคุย เดี๋ยวนี้ถนัดคุยซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาอัดกันตรงนี้ดีกว่า กินสปินนิ่งซะด้วย นิ่งมานานแล้วสปินนิ่ง โอ้โหโอ้โอ้โอ้ สู้นะดูเลย ยี่สกครับ ตัวออกแดงเลย ตัวสวยซะด้วยตัวนี้ ตัวงามเลย งามครับตัวนี้งาม นี่ อวดโฉมกันหน่อย โอ้ยไซส์ไม่ต่ำกว่า3แล้วครับตัวนี้ มาลูกมา มา อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เข้าแล้ว เสร็จเราละ หงายท้องเลยสิท่า เพิ่มความหอมเขาหน่อยครับ มรกตรันจวน ฉีดไปตรงแกนกลางเลยครับ หอมแน่นอนฮะ นี่ ละเอียดเนียนนุ่มครับ หอมหวานมันอร่อย <laughs> เอามันทุกอย่างเลยเนาะคู่หมาย นี่ เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ย เขาต่อไปแล้วไง เขาต่อไปแล้ว <laughs> เขาต่อไปแล้ว ค่อยๆออกมาลูก
ต้นแขง ตอนว่างหวัง เริ่มเรื่อยๆจานที่ก็ออกต้นแขง ก็จานขวางนี่
โอ้ วิ่งปื๊ดเดียวเข้านู่นเลย
รู้ที่หลบ
น่าจะออกแล้ว ติดไปติดนู้นเลยฮะชายนู้น มาแล้วครับ ลากปี๊ดเดียวไปยาวเลย
ถ้านักวิ่งตาม
แดดร้อนมากครับวันนี้ อ๋อ
ตี 5 กว่าๆนานยัน2 โมง ใต้จะดิ่งแล้วมันกินมันเข้า ตอนนี้ได้เม็ดใส่ มีทุ่น ใส่นะกินกินยิ่งเข้า
ลงมาแป๊บเดียวปลากินเลย ขอโทษครับลุง
เอาเลยตามสบายใจ
จ้า โอ้ยร้อนร้อนร้อน ผมตั้งเบรกหนืดๆไว้ยังออกโอ้โห ออกจูดไปฝั่งนู้นเลยฮะ
มันคงข้ามอย่างนี้บางทีก็มีกิ่งไม้ลมๆเนี่ยวิ่งเข้าซุ้มเมืองที
ใช่
ถ้าซ้ายชิดนี่ก็เข้าซ้าย
ไปขวาแล้ว
พอเอาคู่เตือนเสร็จเราอย่างนั้น
ไปขวาแล้ว อย่าต้องให้ลุยน้ำนะ ออกมาลูก
มีโรค
ยี่สกตัวอ้วนซะด้วยครับ โน่นไง
เสร็จแล้วนี้ยืนขึ้นน้ำเสร็จแล้วแน่
ตัวอบอ้วนเลย
2 โล
<laughs>
แรงเช็ดนะกี่ศก หลายตัวนะเสร็จแน่
ปลารับแขก ปลารับแขกบ่อลุงบนครับ หมายบ่อทรายธรรมชาติปลาธรรมชาติครับ แรงดีๆวิ่งปี๊ดปี๊ด
2 โลครึ่งนี้
จุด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 มาเข้ามา
โอ้จานไปลงไว้อุ้ยติดดำที่ ลงวันเขียง
ไม่ ลงไว้ตรงนี้ครับลุง มาเข้ามาลูก
มามืดไปลาบ้านมา
เสร็จแล้ว
ไปดูดิ
เสร็จแล้ว
เออดำปืด ดำส่งเสียงเรียกแล้ว ไปเลย
ใสสวยทีเดียวครับตัวนี้
ไปดูดิ คนมามันต้อง5 บาท มาหน่อย
นี่ต้องฉีดลงไปงี้เลย มรกตรันจวนครับ ครับก็เย็นเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเก็บเป็ดกลับบ้านฮะ เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับ วันนี้ได้มาเป็นปลายี่สก3ตัว ไซส์สวยๆอยู่ เดี๋ยวมาดูปลารวมกัน กิน3ทีนะฮะอันนี้หมายใหม่หมายจุด ใหม่เลยครับ นี่ฮะ ก็ ตัวใหญ่พอสมควรครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับ ใครที่ชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรง คงจะต้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ กินเอามืดเลยครับโอ้โห โอ้โห ออกมาออกมา กินเอามืดเลยครับ ใกล้มืด ดึงดีนะดู ตึงมือสุดๆ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวต้องลงไปเล่นข้างล่างครับ ไปไหน เห็นขาวๆอยู่นู่น ตรงนี้ปล่อยยาวไม่ได้เลยครับ เขาขวางมาหรือยังไงก็ไม่รู้ คงจะติดเบ็ดสองตัว ไหน ตัวสวยงามเลยฮะ ใส่3 โลกว่า4 โลฮะ มาโอเคครับ3 โลเป็นที่ได้แน่นอน นี่ ครับใหญ่ โอ้โห กินมืดเลย โอ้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  กินน้ำมืดเลย ตะกี้ให้ข้างๆเขาไปตัวหนึ่งฮะ <laughs> พอให้เขาไปเสร็จก็กินอีก มืดแล้วจะเห็นไหมล่ะ <laughs> ไหนอยู่ไหน อ๋อเข้าอะไรเนี่ยอึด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 อยู่ ไหนตัวเนี้ยตัว
3 4
ตะกี้ให้เขาไปตวงแล้วเอาหลุดไปหลุดเนี่ย หรือวิ่งย้อนมา เฮ้ย
ย้อนตามป่ะ
เอาหลุด อะไรเนี่ย มาถึงนี่แล้ว
มันโดดไหมเมื่อกี้นี่
อะไรมันวิ่งจวดมาเลยอ่ะ แล้วตอนได้กี่ตัว กินไหม
ไม่มีเลย แห้วเลย
จริงอ่ะ
ไม่กิน
<laughs> อะไร
ไปหมดเลย ปลาที่มันเคยเข้าอ่ะมันผมว่ามันกินหมดแล้วมันก็จะ มันต้องรอชุดใหม่เข้า
ไม่เข้าแสดงว่าไม่เข้ามา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวนี้ไป
โอ้ไม่เอา
เถิดนา <laughs> ทีแรกนึกว่าหลุดไปแล้ว
มันวิ่งตาม
เล่นเอามืดเลยครับ กล้องก็มองไม่เห็นแล้ว